For you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good?
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำอะไรวะ ฝักบัวอาบน้ำนะครับสามารถอาบน้ำได้เปิดปิดได้นะครับก็เป็นทริคง่ายๆนะครับแล้วก็เอ้ยดูมือผมดิ เฮ้ยบั๊กอะไรวะ <laughs> โอเคช่างมันนะครับก็โอเคนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็มีบล็อกนะครับบล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ อะไรวะ button นะครับแล้วก็ redstone torch แล้วก็ redstone แล้วก็ถังน้ำแล้วก็ dispenser แล้วก็กระจกนะครับ ก็วิธีการทำนะครับแล้ว ก็ต่อบล็อกขึ้นมานะครับ4บล็อกนะครับ2 3 4นะครับ4บล็อกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมาครับ ชึบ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  แล้วก็ต่ออีกบล็อกหนึ่งนะครับแล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับผม ก็นะครับ ก็มาสอนสร้างกันสักหน่อยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ ต่อบล็อกอีก มาอย่างนี้นะครับ2บล็อกนะครับชึบชึบ2บล็อกนะครับแล้วก็วาง อะไร button นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ วางไอ้เนี่ยบล็อก1บล็อกแล้วก็ต่อมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็ dispenser นะครับชึบนะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ torch redstone นะครับเราต้องวางให้ตรงกับ button นะครับ ชึบตรงนี้นะครับแล้วก็บล็อกนะครับ แล้วก็ redstone อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็บล็อกอีกแล้วก็ redstone แล้วก็ redstone redstone นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ทุบออกเลยนะครับแล้วก็กดย่อก่อนนะครับแล้วก็วาง แล้วก็ ตกแต่งสักหน่อยนะครับ ชึบชึบชึบ วางตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ต่อขึ้นมาครับ ชึบอย่างนี้นะครับชึบชึบชึบแล้วก็ชึบชึบชึบอย่างนี้นะครับผมก็ วางไปเลยนะครับนี่ก็จะได้แบบอย่างเงี้ยมันก็เหมือน แบบนี้เลยนะครับต่อไปครับกำแพงครับต่อไปเลย กำแพงก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็ต่อหลังคานะครับ ต่อหลังคาเลยนะครับผมหลังคาชึบชึบชึบก็หลังคานะครับหลังคาก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่ปูพื้นเลยครับผมปูพื้น ข้างล่างนะครับก็ทุบไปเลยแล้วเราก็ใส่บล็อกไปนะครับ ข้างล่างนี้ก็ทุบออกให้หมดเลยนะครับตกแต่งนะครับเป็นพื้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการ วาง redstone เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ redstone เนี่ยบ้าเอ้ยกระจกนะครับกระจกนะครับวางกระจกตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำไปเลยชึบ โอเคแล้วเราก็กดสวิตช์ชึบ แล้วก็ปิดได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวลอง ไปอยู่ข้างในสักหน่อยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็มันก็สวยหรูดีนะครับสามารถไปนำแก้ไขปรับปรุงแก้ไขตกแต่งได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแต่ว่าแขนผมเป็นอะไรเนี่ย นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับติดตามด้วยนะ
Yeah.